ดราม่าจนได้ค่ะ รายการโหนกระแส Fc โหนกระแสติง พี่หนุ่มกรรชัยทำการบ้านมาน้อย เรื่องนี้เกิดจากว่า Fc เห็นว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย สัมภาษณ์พ่อโจนิดหน่อย ส่วนใหญ่สิสัมภาษณ์วงอื่นนาน เลยบ่ค่อยปลื้มค่ะ เข้ามาดูโหนกระแส เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋ง Fc บอกว่าปกติแล้วเนี่ยบ่เบิ่งโทรทัศน์มาหลายปี แต่พอเห็นน้องอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจไปออกรายการ ก็เลยอยากเบิ่ง Fc บอกว่าอยากให้พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยสัมภาษณ์เจ้าของวง ที่ทำให้วงหมอลำเนี่ยดัง ก็คือทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงดัง แล้วเฮ็ดให้เป็นกระแส แล้วก็วงอื่นก็ได้กระแสมานำ อยากให้สัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋ง เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นคนพาวงสาวน้อยเนี่ยจรัสขึ้น ทั้งนี้วงสาวน้อยก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นโตประดับวงอยู่แล้วเนาะ แต่ อ่า พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย โดยสำหรับทีมงานแอดมินแล้ว ก็มองว่าพี่หนุ่มกรรชัยเพิ่นก็ทำหน้าที่ของเพิ่นได้ดีที่สุดแล้วเนาะ ซึ่งมีคนไปสอบถามกับเฮียหน่อยเนาะ เกี่ยวกับเรื่องที่มีดราม่าเรื่องว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยสัมภาษณ์ อ่า ศิลปินหมอลำน้อยเกินไป สัมภาษณ์บอสโจ สัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งน้อยเกินไป บ่มีข้อมูลเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจ อันนี้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางทีมข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์เฮียหน่อย เฮียหน่อยก็บอกว่าคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเพิ่นเป็นนักข่าว และเพิ่นก็เป็นนักข่าวที่ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องอันที่มีดราม่าในสังคมที่เป็นกระแสร้อนแรงเนาะ ซึ่งอันเพิ่นก็คงบ่ค่อยได้ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับวงการหมอลำ แต่ที่ไปสัมภาษณ์ในรายการของเพิ่นในรายการโหนกระแสเนี่ย พี่หนุ่มกรรชัยเพิ่นก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เพิ่นก็สัมภาษณ์น้องๆศิลปินได้ดีที่สุดเนาะ มันก็บ่แม่นความผิดของพี่หนุ่มกรรชัยดอก เพิ่นก็อาจสิ อ่า รู้จักหมอลำยังบ่ทันหลาย แล้วก็มีเวลาเตรียมตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มีเวลาเตรียมตัวศึกษาข้อมูลของหมอลำที่ไปออกรายการน้อยน้อย หมอลำที่ไปออกรายการ ศิลปินหมอลำที่ไปออกรายการกับพี่หนุ่มกรรชัยในรายการโหนกระแสก็สิมีน้องอุ๋งอิ๋ง สาวบิวจิตรฉรีญา ท็อปนรากร น้องต้าวหยองเนาะ ก็คือสี่คนนี้ไปออกรายการ ซึ่งมันเป็น อ่า การสนับสนุนของแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลัง แต่สาวโบแบก็มองว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว Fc หมอลำก็เกินไป ความแตกต่างกันนี่ก็ Fc หมอลำเหมือนกัน แต่แยกแยะก็เข้าใจพี่หนุ่มเด้พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเพิ่นก็เฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นเนาะ เพราะว่า Fc ทุกคนเนี่ย Fc หมอลำเนี่ย พวกเราต้องเข้าใจเพิ่นนะคะว่าพี่หนุ่มเนี่ยจะเป็นคนที่ถามตรง พูดตรง และพี่หนุ่มก็เป็นคน อ่า เมืองกรุงเนาะพี่น้อง ในแวดวงดาราและก็กระแสข่าว ถ้าคนเป็น Fc โหนกระแสเนี่ยต้องเข้าใจและรู้ว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนเสนอข่าวแบบใดเนาะ Fc หมอลำต้องเข้าใจ เพราะบางคนก็บ่เคยดูหมอลำ และบางคนก็บ่รู้จักหมอลำ พี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย เพิ่นเป็นเหมือนทูตนะพี่น้อง เป็นเหมือนทูตในการนำเสนอวงหมอลำ ให้คนในประเทศได้รู้จักวงหมอลำมากขึ้น และพูดตรงๆ บางคนเนี่ยบ่เคยดูหมอลำและบ่เคยรู้จักหมอลำก็สิบ่เข้าใจ แต่สำหรับพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ย เพิ่นนำเสนอเพิ่นเชิญมาออกโหนกระแสก็เป็นการดี เพื่อให้คนได้รู้จักวงการหมอลำของเรามากขึ้น จั่งใดทีมข่าวก็เป็นกำลังใจให้พี่หนุ่มกรรชัยนะคะ และคิดว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเพิ่นทำหน้าที่ดีแล้ว และที่ อ่า Fc บางท่านบอกว่าเน้นโฆษณามากเกินไป จึงทำให้ความสำคัญกับวงที่รับสปอนเซอร์ได้ในฤดูกาลนี้ ส่วนสาวน้อยลำเพลินโชว์จะได้รับในฤดูกาลหน้า ความคิดเห็นของ Fc จึงเห็นว่าให้ความสำคัญกับบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งน้อยเกินไป แต่เท่าที่ดูนะคะ เพิ่นก็ให้ความสำคัญกับทุกวงส่ำๆกันนะคะพี่น้อง แต่อาจสิมีดราม่า อาจสิมีบ่ถูกใจ Fc หลายๆท่านว่า เออ สัมภาษณ์คนนี้น้อย สัมภาษณ์คนนั้นหลาย สัมภาษณ์ทำไมไม่สัมภาษณ์เยอะๆเนาะ พี่หนุ่มกรรชัยเพิ่นก็สัมภาษณ์ตามแบบฉบับของหนุ่มกรรชัย ด้วยความที่เพิ่นเป็นหนุ่มกรรชัยโหนกระแสเนาะ เพิ่นก็สิถามเรื่องราว ถามตรง ตอบตรง อิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็คงบ่ได้ศึกษาเรื่องราวในวงการหมอลำหลายปานใดเนาะ แล้วเวลาของเพิ่นนั่นก็อาจสิมีการเวลาได้เตรียมตัวน้อย เพราะเนื่องจากว่างานของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยยังหลายอยู่นะคะ ช่วงนี้มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนี่มีเวลาศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับหมอลำน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เห็นเพิ่นดำเนินรายการได้ดีที่สุดแล้วค่ะ บ่น่าไปติติงว่าเพิ่นดอกค่ะ บ่น่าติติงว่าพี่หนุ่มกรรชัยดอก เพราะว่าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเพิ่นก็อยู่แวดวงวงการข่าวเนาะพี่น้อง แล้วก็ดาราการแสดงละครนะคะ หมอลำเนี่ยก็เพิ่งสิมามีกระแส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งกับบอสโจเนี่ยเพิ่นก็ดังอยู่แล้ว วงสาวน้อยก็ดังมีกระแสระดับแนวหน้าอยู่แล้วนะคะ เราก็บ่จำเป็นต้องไปว่าให้พี่หนุ่มขนาดนั้น แล้วก็เราเป็น Fc ศิลปินหมอลำทุกๆวงนะคะบ่แม่นว่าสิเป็น Fc น้องอุ๋งอิ๋ง Fc พ่อโจ ตอนนี้น้องกับพ่อโจก็ดังมากๆอยู่แล้วนะคะบ่ต้อง เราบ่ต้องไปติดใจอิหยังกับพี่หนุ่มกรรชัยแล้ว ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยงานก็ล้นมือแล้วนะคะ ส่วนอันวงอื่นๆที่ไปอย่างอันพี่บิวจิตรฉรีญาเนี่ย เพิ่นก็ดังอยู่แล้วเนาะ บิวจิตรฉรีญา ประถมบันเทิงศิลป์นี่ ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาเป็นศิลปินเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ภายใต้สังกัดปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ถ้าผู้ใดอยากเชิญพี่บิวรับเชิญขึ้นเวทีใหญ่ก็คือเวทีปฐมก็ต้องจ้างต่างหากนะคะ ตอนนี้พี่บิวเพิ่นก็รับงานเป็นศิลปินเดี่ยวไปแล้ว บิวจิตรฉรีญาแบนด์ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลางมื้อเห็นเพิ่นไปเล่นกับพี่ใหม่พัชรีข้อยละมักมักอยากจ้างอยากจ้างค่ะพี่น้อง น้องต้าวหยองคือกัน น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งตอนนี้น้องก็เป็นที่รู้จักนะคะ เป็นที่รู้จักในแวดวงการหมอลำเยอะมาก Fc สายหมอนี่ต่าง อ่า ทุ่มเท พุ่งเป้าไปที่น้องต้าวหยองนะคะ เป็นแดนเซอร์หน้าหวาน ออกแนวน่ารักนะพี่น้อง น่าทะนุถนอมนะคะ สาวโบแบก็เป็นหนึ่งใน Fc ของน้องนะคะ คุณท็อปนารากรเพิ่นก็มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินหลายๆท่านนะคะ ที่เชิญไปออกรายการโหนกระแสก็ต่างมีชื่อเสียงติดกระแสในแวดวงการหมอลำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ เพิ่นก็ดำเนินรายการได้ดีมากๆ ทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวได้ดีมากๆนะคะพี่น้อง ก็เห็นน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ สาวโบแบก็ขอพูดถึงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ได้เห็นน้องร้องเพลงออกจอแก้ว ก็รู้สึกว่าดีใจกับน้องค่ะ ดีใจกับน้องที่ว่าน้องเนี่ยได้ประสบความสำเร็จมาจนฮอดทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตของน้องกว่าสิเดินทางมาฮอดมื้อนี้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเลย ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขึ้นร้องเทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยว่ายากแล้ว ออกจอแก้วยิ่งยากกว่า แต่มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ทำได้นะคะ รู้สึกภูมิใจกับพ่อเอกแม่น้อยที่มีลูกสาวเก่งขนาดนี้ และภูมิใจกับบอสโจนะคะ ที่เลือกปั้นคนบ่ผิด มองคนบ่ผิดเนาะ บอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีกัน เหมือนเป็นพ่อลูกกันที่พลัดพรากมากว่า สิบหก ปี และมื้อนี้ได้มาเจอกัน มันก็เลยมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นใน เอ่อ สตอรี่ของพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋ง สาวโบแบขอชื่นชมเลยค่ะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เพิ่นก็เป็นลูกสาวแห่งชาติ ลูกสาวแห่งชาติในที่นี้ก็คือไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพง ไปทางใดก็มีแต่คนโอบอ้อมอารี โอบอุ้มน้อง ฮักน้องเหมือนลูก พ่อพ่อแม่แม่ Fc หน้าเวทีก็คอยสนับสนุนติดมาลัยให้น้องตลอดนั่นล่ะค่ะ ก็คือสิ่งดีๆที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งสมควรสิได้รับเนาะพี่น้องเนาะ